ตาทองแกว่าแกจะทำสวนหย่อมตรงนี้
ทำได้นั่นแหละ
หัวมุม
ทำโลด
ไม่มีใครทำเดี๋ยวตาอุดมาทำ
มาทำแล้วค่ะ
ตาอุดทำแล้วได้เรื่องเลย
อ้าวเขาจอมศิลปะนะ
ปะโปะ
ก็จะไปดูนั่นน่ะ น้องหล่อ
เดี๋ยวก็ถูกตัดนี่เขาดู
ไปดู
เนี่ยสูงขึ้นไปเดี๋ยวก็ถูกตัดนี่คอยเบิ้งเนี่ยตรงสายไฟก็พอดี
ฮะ
มีรูปหล่อพระโพธิสัตว์
ที่ไหน
ใกล้ๆโลกิเตศ
เอามาจากไหน
เขาหล่อ
เฮ้ยปั้นเมื่อไร
มีคนเขา
ที่บ้านเขาเหรอ
ที่ลง
เฮ้ย เอาแบบมาจากไหน
ก็คงปั้น
เราเห็นได้เหมือนเราจะปั้นยังเราปั้นได้เหมือนนั่นแหละก็เราให้เป็นนะเว้ย
เรียนเขียนระบบ
เขียนมันคนเบิ่ง มันเบิ่งจะซื้อเขียน จับ
มองเปียก็เรียนเขียนมามาปั้นกัน
เขียนมันได้แค่2ระนาบอันนี้มันได้3มิติ4มิติ
มันมาให้มันราวเลยราวอัพราว
เขียนมันแค่มอง กว้างยาว
เช้าแจ่มใส โอ้โหต้นทองโบราณ เนี่ยเหลืองไม่หยุดมันสูงไม่หยุดเหมือนกันนะ
ที่หมัดเมียเพิ่งเคยเห็นดอก
มันเตะลงมา
เห็นบอกว่ามันจะไปแวะ
โอ้โหร่มละ ถนนร่มละ
ยายเราชอบมานอนเนี่ย
เดี๋ยวพ่อกำลังจะเดินไปดู
ยายเล็กเราชอบนอนแถวนี้
พ่อกำลัง
ก่อนเสร็จไกลหน่อย
200 เมตรถึง ฮะ
ตรง
ตัวได้
โอ้8 โมง
ลองเดาดีว่าฟ้าทลายโจรจะออกมารับไหม
เพนกวิน
ไม่บอก
เพนกวินเพนกวิน
ตะโกนเนาะทาแน่ทาแน่ อะไรนะ น้ำตาจีไหล
จะวิ่งมาก็ได้นะคะไม่ได้เจอ ดอกสวยจัง ถ้าใน
ดอกบานชื่น บานชื่น
แดงแสด
บานชื่น
แสดดีมากเลย
บานชื่น
บานแสด
ถ้ามันมีหลายกีบซ้อนกันยิบล่า
อันนี้ก็ตามหา
ถ้ากีบเดียวในบานชื่น
นี่อันนี้เราลูกเราไปอยู่ตามหาลูกเราอยู่ ไม่ใช่นั่นเนี่ย
ไม่ใช่มือทอง
เหรอ
ฟ้านี่ตัวโต
ว่า มีอะไรนะ ไม่พอ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
โอ้ยเอาผ้าคอมาใส่เนี่ยเป็นนั้นเลยเป็นสิกขามาศเลยอ่ะ
เป็นไง
ยังต้องไปให้ยาอยู่ค่ะ
กี่เข็มแล้วเหลือกี่เข็ม
เข็มนึงค่ะ
เข็มแรกอยู่นะเอาสู้ๆ โอ้ยสู้หนักนะ
โอ้ยแต่ละคนแต่ละคน
แม่เราเป็นครูชื่ออะไรนะ
อ๋อครูติ้วเหรอ
ครูติ้วมาครูติ้ว
ท่านนี่คือคำถามดีนะ
คุณจะได้ฝึกไงว่าคุณจะได้จำได้ มาแล้ว นางพญาผมขาวทั้งคู่เลย อีกคนหนึ่งยังไม่ทำ
เอาระวังระวังล้มเอาอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ค่ะ อุ้ยดีใจพ่อมาเดินได้ด้วยแข็งแรง
ไม่ใช่ดีใจพ่อมาน้ำตาจีไหล
ไหลไหลเลยค่ะซาบซึ้งยิ่งนักแค่ดูที่ ท่านดินไทยลงทุกวันก็ชื่นใจนะ
ว่าวันไหนแล้วประกาศจะเจอลงไปเลยนะ
ค่ะพ่อหยุดก่อนยังไม่ได้กราบ
โอ้ยไม่กราบทุกทีก็ไปสิ
ก็ลืมแล้ว
ขอบพระคุณเจ้าค่ะน้ำตาไหล เดี๋ยวจะทำอาจารย์ไม่เที่ยว
8 เมตร8 เมตร
นั่นแหละ
8 เมตร
มีอะไรให้ดู
พระศรีอริยเมตไตร
อ๋อ
ไปเอามาจากไหนแบบ
คือตอนที่หนูจะไปทำที่บางปะกงอะค่ะหลวงปู่พุทธสถานแล้วหนูไม่ทำแล้วแล้วคนเขาให้เงินมา ที่ว่าจะไว้ตั้งไว้ในศาลาอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ทำแล้วหนูก็เลยตั้งไว้ที่นี่ก่อน
นี่ครับ
โอ้
ขอนี่ขอน
กินได้นั่นน่ะเห็ดขอนนั่นน่ะ
อันนั้นกินก่อนแล้วเนี่ยแมลงกินก่อนแล้ว
เห็ดขอนขาว
นอนนะนอนกินก่อนนั้นน่ะ รถไฟนั่นน่ะ มันขอดกันเลยรถไฟอ่ะ
ประมาณ นั่นไง พระอวโลกิเตศวรเหรอ โพธิสัตว์
โอ้ยมันยังคือหลังค่อมมา
เข้าจริง เข้าจริง อ๋อนี่เนาะ คล้ายๆเจ้าแม่กวนอิมนะ เครื่องแบบ
ผู้ชายค่ะ
ฮะ ผู้ชายแต่ว่าจีวรแบบเดียวกัน ย้วยเดี๋ยวใครเป็นต้นแบบนะเนี่ย
ไม่มีค่ะเป็นจินตนาการ
ตัวพ่อ
หนูดูพระแม่กวนอิมกับพระยูไลรวมกัน
อ๋อ
ค่ะ
เอาแล้วหัวเป็นพระพุทธเจ้า
ค่ะพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปอะ
ต่อไป ทำมือแบบนี้จะจับอะไรอยู่เนี่ย อยู่ไรต้องพันกร
ดอกบัว ดอกบัวครับ
มือจับดอกบัวค่ะ
อ๋อดอกบัวเหรออ๋อ
ดอกบัวชูดอกบัว
จับดอกบัวบนนี้แล้วค่ะ
พี่ก็แผ่
อ๋อจะจับดอกบัว
มดนะครับท่านระวัง
ค่ะ
หมดถึงดิน
ดอกบัวทีเรา
ไปทำครับ
อันนี้คือ หน้าบัน
ไปทำครับ
อันนี้ปะด้านหลังทำปะด้านหลังค่ะ
หน้าบัน
มันนับกลับแล้วเหรอ
ปั้นต่อเพราะว่าด้านหลังประกบตอนนี้เขา มันด้านเดียวไงฮะต้องปั้นด้านหลัง ชายต่อไป
นี่ที่ไหน
ปั้นให้เขาเสร็จแล้วครับ
อันนี้ที่ไหน
เรือลำจักรค่ะ
หน้าเรือมาจากนะฮะ
พอเดินเข้าข้างหัวเรือแล้วเห็นด้านหลังไม่เรียบร้อยเป็นกุกกุกกักกัก
อะไรต้อง
ก็เลยปะ
ใช้ธูปด้วยเหรอโอ
ข้างหลัง ไม่ได้ใช้ค่ะ
้ นึกว่ามีจุดธูปก่อน
อะไรยุง
จะได้
ยังไม่ได้แกะเลยไม่ได้แกะ
ให้พ่อไล่ผีให้
นึกว่าแบบว่าปัก <laughs> อุตส่าห์
เดี๋ยวกลัวนะ
ค่ะ
อ้าวลุยเห็นแล้วเลย
ค่ะ
พ่อท่านเห็นเป็นยังไงครับเนี่ยที่ปั้นอย่างเงี้ย
เอาเถอะ มีเรี่ยวมีแรงก็ทำไป
จะทำเป็นอะไรทองเหลืองเหรอ
ทองเหลืองค่ะ
ไว้ที่ไหน
ไว้ที่นี่ก่อนฝากไว้ที่นี่ก่อนไม่รู้เขาจะอยู่ที่ไหนก็
เขามีงบให้ทำก็ทำไปนะครับ
จะเป็นไปเอง
โพธิสัตว์หูยาว
เพราะว่าตอนนี้รอ
ทีนี้เราเรื่องงานนี่หว่า สแกนโฟม
ลูกกงกันตกหัวเรือรามจักรเขากำลังสแกนโฟมอยู่ค่ะ
นี่
สแกน
รำมาจากหรือว่า อ๋อรำ
รามจักรเพื่อว่า
มันจะมีช่วงต่อไงระหว่างเสากับไอ้
เรา เอาอันนี้ให้เขาดูก่อนว่าผลงานเขาเป็นยังไง
ช่อง อยากดูผลงาน
ถ้าเขาโอเคแล้วเราก็ขึ้นให้เขาขึ้นหน้าบันเลยเพราะหน้าบันออกแบบแล้วค่ะ
ทำงานใหญ่
หน้าบันอาคารบวรออกแบบเสร็จแล้วค่ะ
เหรออยู่ไหน
ส่งให้ท่านแสนดินไอ้ท่านดินไทย
นี่
ปะโถแล้วก็งูงี้ไม่ให้ดู
มันเป็นรูปวาด ดูลืมแล้วมั้ง
เอามาดีกว่า
เขาแพลน
เดี๋ยววิ่งมา
เอาของจริงก่อน
จะเสร็จแล้วนะเดือนมิถุนายนเขาจะส่งมาเรือแล้วก็ทำมาจาก
เดี๋ยวเอาหลังล่างให้ดูก่อนก็ได้
ทำมาจาก อ๋อค่ะเดี๋ยวอีกประมาณสิ้นเดือนเนี่ยค่ะโฟมเสร็จแล้วก็เอามาเก็บละเอียดแล้วก็หล่อเลยค่ะ
เป็นรูปวาด
ก่อนมิถุนาค่ะ
แต่งศิลป์
เงียนสาร
มันจะมีห้อยลงมาแล้วเป็นพญานาคบิน
พฤษภาก็ก่อนมิถุนา
ทีนี้เวลาขึ้นไปข้างบนแล้วข้างหลังขี้เหร่ เอามาปัดหน่อยนึง
อ๋อ ไอ้โทรศัพท์มัน ลบ
ลายเก่าหาย
ลบลายเก่า ลายเก่าเดี๋ยวรอเขาดูจริง นุ่นเป็นไงนุ่น
นุ่นอยู่ไทย PBS ก็
เห็นไปทำสกู๊ป
เป็นแบบไม่ได้อ่านเป็นเด็กวิ่งข่าวไปสมัครผู้ประกาศข่าวแต่ได้ไปเป็นผู้สื่อข่าว
เป็นผู้สื่อข่าว
เขาก็เลยบอกว่าเขาก็ทุกข์นะเขาทุกข์แล้วเขารู้แล้วล่ะความทุกข์ที่เกิดจากเขาอยากอ่านข่าวเขาก็เลยตัดตัวนี้ออกไปเลย พอเขาไม่อยากอ่านข่าวแล้ว
ให้บุญนิยมทีวี
หนูก็บอกว่าเนี่ยก็สิ้นเลยนะ สิ้นเลยเนี่ยมาอ่านบุญนิยมทีวีอ่ะเขาบอกเขายังมีไฟในการทำงานอยู่
ไม่ก็มาอ่านเป็นจ็อบไง
ค่ะ หยุดไม่ได้เลยที่นี่
ดีนะชีวิตมัน
เราไป
เขาก็เลยตัดเลยว่าเนี่ยเหตุแห่งความทุกข์ของเขาอ่ะคือเขาอยากออกอ่านออกทีวี
ลงพื้นที่ที่ไหนบ้าง
เขาเลยตัดตัวนี้ออกไปเลย ลงพื้นที่กับเมื่อวานไปขี่จักรยานกับสกลที
อ๋อ
ค่ะ
ข่าวเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ
ไอ้โกรธมันชั้นไหนเลยตอนนี้
ไอ้โกเอ็นทานกำลังรอผลเอ็น
จะเข้าคณะอะไร
เข้าคณะอะไร
คณะภาษาจีนนะคะ แต่เขาก็พูดตลอดนะ
เยี่ยมเลยนะหน้าตา
เขาบอกไม่ต้องเรียนเลยโกะถ้าเกิดเดี๋ยวแม่จะเสียค่าเทอมเลยนะต้องคิดแล้วนะเขาบอกเขาไม่เรียนได้ไหมแม่เขาไม่รู้จะเป็นอะไร
จะเป็นหน้าตาไปทางญี่ปุ่นนะ
ว่าไม่ต้องเรียนแล้วเอ้ยไปเรียนทำไมไม่ต้องเรียน
เรียนภาษาญี่ปุ่น
ความจริงอ่ะไอ้โกะ
นุมานใส่เกราะ นี่อาร์ม นี่เสริมไหล่
บางทีเหตุผลของเขาแต่ละอย่างแล้วก็งง
นี่พวกแบบ
มันโลกุตระมาก
พวกปราบจราจรเนี่ย
มันเลยเด็ก
มาเมื่อวาน กักตัวนี่ก็ไม่รู้เขานิมนต์พ่อตอนไหนเราไม่รู้
แอบนิมนต์
อันนี้แบบล่างแต่ว่า
ทำไมขยุกขยุย
อันนี้หน้าบันนะครับ ผมมาเห็นว่า
สวยสวย
ยังไม่ทันได้ดูเลยบอกสวยแล้ว
ดูแล้ว
พระสามองค์รวมอยู่เป็นที่สร้างไว้สามองค์ปางสะ
โอ้
ตีลักษณ์สมณตา
พระเนี่ย โชว์
ต้องละเอียดขนาดนี้ไม่งั้นมันใหญ่
ไขแบบ
ไม่สวย
โชว์ลายไทยเต็ม
นี่ราวกันตก
โอ้โหเนี่ยถ้าใส่เข้าไปหมดแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้ไงมันยาว
ยิบเลย
ต้องยึดข้างบน
ต้องมีทำโครงสร้าง
เส้นยึดข้างบน ต้องมีเส้น ไอ้นั่นยึดข้างบน
ข้างหนึ่งบุญนิยมข้างหนึ่ง
ไม่ได้เราอยู่ไม่มีไม่ยึดข้างบนไม่อยู่แล้วเนี่ย
สาธารณโภคี
น้ำหนักมัน
นี่ผมไปดูที่เขาเหลือที่ไว้ให้อะ
มันต้องแบบฉลุ
นี่ราวกันตก
โอ้กว้างไง เต็มที่พื้นที่ข้างหน้าของกว้างบอบอลเลย
นี่ทำเป็นลายฉลุ
นี่ราวกันตก
ฉลุอันนี้ตันตัวนี้ตันเพราะว่า
โอ้ยหนักแย่เลยยิ่งตัน
จะไหวไหมพ่อต้องทำโครงสร้าง
ต้องยึดข้างบนเส้นใยหน้าต่างเอ้ยกับหลังคาสุด
ลายฉลุมั้งต้องฉลุดีกว่ามั้ง
ไม่นี่เขา
ห้องใต้ดินมีด้วยเหรอ
ไม่มันจั่ว
จะวาดเขาออกแบบมาให้อาคาร
ก็นี่ไงต้องตอนนี้ท่านอุดไปแล้วไงตรงเนี้ยก็เลยไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะมา ชุมชนเลยมันมีที่เท่าไหร่
มันแน่นมากเลยอ่ะ
อย่างใหญ่เลย
โอ้โหเนี่ยจะอยู่ได้ไง
มันต้องเป็น
ไอ้นี้มันโปร่งหลายโปร่ง
แผ่นโลหะแล้วก็ให้เขาฉลุใช้เลเซอร์ฉลุเอาดีกว่ามันจะ
ลายฉลุค่ะ
มีวัสดุ
บาง
เหรอฮะ
อะไรที่เบาๆมีวัสดุอะไรที่เบาๆ
เป็นแผ่น
อลูมิเนียมเหรอครับ
ไม่ ก็ทองเหลืองทองแดงนี่แหละแต่เป็นแผ่น
ไม่ไหวแล้วมั้ง
แทนที่เราจะไปหล่อ
ไม่
หนัก
มันหนาแน่นอนหนัก
มันหนักเกิน
หนัก
แต่ถ้าเป็นแผ่นบางแผ่นบางแบบเนี้ย แล้วเขา
อ๋อ
หนักเกิน
ก็เจาะฉลุใช้เลเซอร์ยิงเลยได้
ไม่ได้หรอก
งั้นให้เขาทำ 3D มาก่อนแล้วเราค่อยคิดว่าจะทำยังไง
บางๆ
ไม่งั้นไม่ได้หรอก
ก็ทำทีละทีละที่นี่
เป็นไม้
ไม่ไหวอยู่ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็เชื่อมไป
เป็นไม้
หนัก
เชื่อม
ก็เลย
ไม่เอาตรงกลางนี่มีต้นโพขึ้นมาเลยไม่ได้เหรอ
หาก็ยาก
ไม้ก็ได้
ตรงกลางเป็นปั้นปูนต้นโพรองรับ
แกะลายไม้
เฟ้อ
เหมือนไม้ลายฉลุ
ไม้แผ่น
กลางบวร
อืมใช่
ก็เลยเนี่ยที่พ่อให้การบ้านมาผมก็คิด
ที่อะไรอาคารนั้นน่ะ
ที่ปฐมอโศกนะ
มาตลอดว่าเอ๊ะมันจะทำยังไงปรึกษาช่างกันดูว่า
สารางานอ่ะ
อืม
เราจะมีมันหนักนะคงจะไหวไหมอะไรเงี้ยครับ
หนักหนักอยู่ไม่ได้นะ
แล้วมีตัวเสริมเยอะ
ห่างตั้ง
ไม่เจนเทินก็โคกใต้ดิน
มันที่สารางานอ่ะเอาไม้ฉลุเอา
เขาก็ต้อง ตั้งเสาขึ้นมาแบบ
ไม่ต้องถามพ่อ
<laughs> น่ากลัวหรอก
ใช่ต้องตั้งเสา
ว่า ตกลงจะเอายังไงจะได้รู้ว่า
ยาก มันจะยาก
อืม
สรุปว่าเราจะทำยังไงดี
คือมันยาวมาก
มันต้องมีขาตั้ง
ต้องมีข้าง
ตั้ง
ต้องมีขาตั้ง
ต้องเสาค้ำกลาง
เสาค้ำกลางก็ฮวงจุ้ยบากกลางพญาแร้งเอาซ้ายกับขวาไหมคะ
ไม่ได้แล้ว ดู นะอาคารมันจะมีเสากลาง
ใช่มันจะบังพญาแรงนะ
ต้องเอาซ้ายกับขวา
ซ้ายขวาก็ทำ พญานาค <laughs> อ้อยหัว
ค่อยๆคิดไปทีละ
ได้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 อย่างนั้นก็ได้
ต้นโพไม่ได้เหรอปั้นปูนต้นโพ
น่าเกลียด
เหรอ
ขวางอยู่
เอาค่อยคิดกับเพิ่มเสริม
ตกลงว่าจะทำก็จะได้
ได้ก็ทำแล้วโหลวดลายเต็มที่เลยเนี่ย
มีทั้งหัวแรงมีทั้งหัว
โอ้โห
ไม่ทำก็ได้นะคะถ้าทำให้อาคารบวรมันเสาซ้ายเสาขวา
คิดไว้ก่อนแล้วแต่อันนี้พ่อให้การบ้านไว้
ก็คิดเลย
ได้ไม่ได้เสาซ้ายเสาขวารองรับ
ผมก็คิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งอาจจะ
เสากลางบังอีแรงแน่
ปิ้งเจออะไรที่เขา
ครับ
จำเป็นแบบไหนยังไง
ก็จะได้เก็บพับไปก่อนหรือยังไงจะได้รู้ครับ
เสาซ้ายเสาขวาทำไปเถอะอลังการ เราโชว์อลังการ
งั้นก็มันก็เป็นชิ้นๆเนี่ย
เรากันตก
เปใครเนี่ย เปผู้ใด
มันไม่ต้องต่อเป็นชิ้นใหญ่ชิ้น
เปช่างครับ
นึกว่าเปคุณมันนอนนะมัน
เดียว
ผมไม่เคยนอนแถวนี้ครับกลาง
นอนมัน
แล้วตอน
วันไม่เคยนอนครับ
ช่วงนี้ทำอะไร
อะไรนะ
เอ๊ะมันรถใหม่ป่ะเนี่ย
ไม่มีไฟฟ้า
บอกใหม่เหรอบอกใหม่ ที่นี่เขาปลูกดอกบัวงาม บัวงาม แต่เสียงไม้ดอกอะไรก็นั่นดิ
อันนี้เนี่ยดอกอะไร เนี่ยเป็นเม็ด
นี้
มันเหลือเป็นเม็ดอ่ะ
ไอ้นี่ก็พอเม็ดได้นะ ดอกบัวเนี่ย เอาผสมเกสร
เม็ดบัวไงเราเอามากินอยู่
อืม นี่ นี่เต็มเลย เล็กๆดีด้วยนะ ก็ใช่ สีขาวสีขาว
เฮ้ยเงินหล่นเงินหล่น
พอเราเริ่มเล่นแล้วก็มอง
หมานหมาน
ไม่ก่อนไม่เห็น
เก็บให้คืนเข้าไป
เราทำอะไร
ให้ตังค์1 บาท
อืม
ของมันซื้อแก
นี่มะขามแบบ
โอ้โห
นี่แหละ
อ๋อ
ออกกำลังกายดีตามส่งเสด็จพ่อ
น้ำปูนส่วนยานะทำอะไรนะ
ระวังลื่นนะคะระวังลื่น
เดี๋ยวทางงามเขาถามเลยนะครับก็ได้
ฮะ
ฮะ
พระศรีอริยเมตไตรเอา15 เมตรสักองค์ไหมคะ
โอ้โหแบบนั้นเหรอ
โอ้สูง15 เมตรเลย
15 เมตรเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
ก็ของท่านตถานั่น6 เมตรนะคะนิดเดียวเอง
หมายถึง
สองเท่า
โอ้โหใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เท่านู้นนะเลยสองเท่า
พระอภัย 6 เมตรนะคะนิดเดียวเอง
เอาเถอะนะถ้ามีพลัง
โน้น ถ้าอภัย6 เมตรนะฮะ
ได้ไม่เป็นไร ถ้าจะมีพลังก็เชิญ
โอ้โหนี่เอา
ไม่มีปัญหา
สองเท่าอ่ะของพระอภัยอ่ะ
โอ้ ไม่มีปัญหาหรอกเรา
ยืนตั้งงานเลยนะ
โอ้
มันต้องทำฐานรับน้ำหนัก
พระโพธิสัตว์ไง
ทำฐาน
พระโพธิสัตว์
ปางถือดอกบัวนะ
ไว้หน้าทางเข้าคนต้องไหว้แน่เลย
ไฟฟ้านี่มันเท่าไหร่12 เมตร
ก็พระอภัย6 เมตร
เอาเสาไฟฟ้านี่ละมั้งนะ
อืม สูงกว่า
ลูกพ่อแข็งแรง
เสาไฟฟ้านี่มัน
เอาเปรียบนี่ขี่จักรยานอ่ะเดินดิ
เอาเปรียบ
ต้อง
ท่านหนักแน่นท่าน
แบกจักรยาน
อยู่สองอย่าง เอาเปรียบแล้วก็ลำเอียงนี่
ต้องแบกที่จักรยานมาแบก
ลำเอียงนี่
ไม่ขี่แบกมา
โอ้ยกล้วยสวยจังเลยเนี่ย
ไม่เอาเปรียบ
กล้วยน้ำท่วมนั้นเนี่ย
เนี่ยลูกยังอ้วนเลยอ่ะ
กล้วยเจ้าหลี
ของฉันมีหอมทองอยู่เครือหนึ่งยาวๆยวนจะหักแล้ว แต่มันก็ยังไม่แก่เต็มที่จะรอสักอีกอาทิตย์หนึ่งมันจะ หักลงมาก่อนไหมไม่รู้
หาน้ำปูนไหมครับ ทางลัดได้นะทางซ้ายนะ
จอก
ขนมสีชมพูนะตรงนี้
ดูเหมือนฉำฉาต้นนี้ดูดีขึ้น
หายไปแล้ว
นั่นนะ
ขนมสีชมพู
เขียวอะ สองต้นเลย
มันได้ผลมั้ง
ที่แรกเหมือนจะไป
อันนี้ยังไม่ได้กบนะ นี่ขุดขึ้นมา เตรียมกบอ่ะเนี่ย ขุดถม
กบไอ้กลุ่มไม่ล่มเขา กลุ่มไม่ล่ม ก็ขุดขึ้นมาแล้วให้เป็นโพน แล้วมีน้ำก็ไปทิ้งขยะไปกบใหม่ขุดถม
นี่เราขวดเป็นในสองข้างเลย
กลัวจนเรียบอะค่ะ รถใหญ่ไม่อยากให้เข้ามาเพราะเป็นหลุม เจ้าเมืองโฆษณาว่ายายปุณรู้จักกับเพลงที่ไม่ได้ดักเจ้า พออีหน่อยมันรู้จักเพลงอื่นมันก็ลืมเพลง เขาก็ยังหวังว่า อนาคตไม่แน่ต้องดูไป
ไม่มีใครร้องเหมือนแกหรอกบอก ไม่ล่มร้องได้คนเดียว
ออกซ้ายได้
ไปทางนี้ได้นะ
ไม่ได้ออกซ้ายไม่ได้
มันจอดกันอยู่ครับมันจอดกันอยู่
ไปถึงได้
มันจอดกันอยู่ครับมันมีถนนผ่าน
นี่ผ่านทะเลนี่
ไปทางนี้เถอะ
ข้ามโขง
นี่ไง มาโน่นข้างโน้นดีกว่า
ก็บอกว่าจะน้ำก็บอกว่าจะลุยน้ำ
นี่ไปได้ครับก็ตรงไปเนี่ย แต่นี้ได้
ใช่ไหม
ถ้าโค้งมาจากนี้ก็ได้ถนนความยาวขึ้น
อ้าวหายแล้วเหรอ ถอดเปลือก
แป๊ว
เลย มือแย่เลยพ่อ
แป๊วไม่ใส่แมสนะ
นมัสการค่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องฟื้น
นี่ฝั่งชนะฝั่งนี้ก็งามเด้ มันแล่นได้หรือบ่ล่ะให้มันแล่นมึงนึกล่ะ
เฮ้ยไม่เจอหลายวัน หนีเลย
ให้มันแล่นเลยมา แล่นมาโลด
กลัวแล้วไม่เจอหลายวันเลย
โอ้โหปั่นจักรยานมาเลย
โอ้โห
ไม่เจอกันนาน
มาเดินโชว์เดินโชว์
เดินโชว์สายตา
ราชการค่ะ
เจอกันหลายวัน
ราชการค่ะกบหัวลงกบหัวลงกบหัวลง
ไหลแล้ว
ก็หัวลงไงน้ำไอ้อันนั้นโยดได้น่ะ
น้ำเชื่อมไหลง่วง
น้ำเชื่อมโยดได้น่ะ
ไปออกกำลังกายมา
เชื่อมไหล
แม่อยู่บนบ้านครับ ซักผ้า
ไปกับหลวงปู่ไหม
ไปไหมไปเดินไปเที่ยวหลวงปู่ไหม
เลาะ
ไปไหม ไปไหม ง่วงนอนแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
บายบาย
บายบาย
ยิ้มเลยยิ้มเก่งนะ
อันนี้ตายนี่ขึ้นมาบ่ได้ตายนี่ ไปบ่เป็น
หน้านอนน้ำใหญ่แล้วนี่ อาทิตย์
ลงหนองเตย อ๋อนี่นอนหนึ่งนี่นอนหนึ่งนี่
เปรียบคุณ Happy Birthday โอ้
เนี่ยเดี๋ยวก็ย้ายปีหน้านี่ไง มีแค่การ รอด
ตอนวันเกิดเปลี่ยนคุณ แม่ก็ทำขนมเค้กมา แล้ว นี่ทั้งหมดนี่กี่ดอกเนี่ย
มีไม่รู้กี่ดอกมี10 กว่าสีค่ะ
10 กว่าสีโอ้โห ครบเลยเนี่ยดอกเบี้ย
วิ่งได้ยัง
ยังวิ่งไม่ได้เลยค่ะพอเดินก็จะเจ็บ
ไปเยี่ยมหลวงพ่อยัง
ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยค่ะ
น้ำรถสูงหนา
อ๋อนั่นแหละพริกแล้วนั่นน่ะ
ปลูกหญ้า
มันไม่เห็นพริกเลย
ปลูกหญ้า
เดี๋ยวต้องมาเอาหญ้าให้กัน
อ๋อนี่เรียกควายมากิน โอ้ด็อกเตอร์ทำเนี่ย โอ้ถ้าควายมาเห็นนี่ก็น้ำลายไหลเลย อ๋อ หญ้าไร้สารพิษ
เดี๋ยวไงหมอนี่กำลังอันนั้นกำลังนั่น
นี่ไงพริก นี่แกงนี้ดาว เอาฟางคุม
หญ้าแทงหมดเลย
โอ้นี่ไงมีเอาฟางตั้งโชว์อย่างนี้เหรอ ใช้ได้เหรอ เอาไว้เก็บฟางขึ้นป่ะอ๋อ น้ำหยดอันนั้นสปริงเกอร์
แล้วก็เพลินหน้าอ้อย ที่นี่ก็2 ไร่
งานเดียว แค่งานเดียวที่จะไหนที่เวลา
อ๋อ
เลย ตรงนอก ตรงนอกบ้านแต่ไม่ยลาบนี่เอามาต้มน้ำก็ดีนะ แก้ปวดด้วยอะไร
เอาเป็นฟืนต้มน้ำเหรอ
แล้วก็ส่งไปให้โท แล้วก็ส่งไปให้โท
พูดซ้ำ โอ้โหนี่ สายที่แปลกดี สายอ่อนนะสายอ่อนนะ
สายแข็ง
ระวังหายอ่ะ
ใช่ หายาก
พูด ว่าลาดนี่ระวังหายเลย
คิวบ่อย
เสียหมด
แหม
เสียหมดเลย
เสียหมดเลย แค่ยืมไป
หายก็เอามาใหม่ดิ ก็ดีแล้วดีใจตบมือเลยเวลามันหายก็ตบมือแล้วเอามาใหม่
แล้วขอให้ท่านนางแน่นเดินหาแล้วกันนะว่าหายไปไหนวะ
หายแล้วจะได้ของใหม่เนาะ
ไม่งั้นเงินไม่หมุนเวียนนะเน่านะ
ฮะ
อ๋อต้นไม้
เอาไปปลูกที่ไหน
ไปขยายพันธุ์เหรอ
ปลูกที่บ้านเหรอ
ที่บ้านมันแหว่งค่ะ
โอ้ย
ที่บ้านมันฟัน
ลงหล่อไงมีพลังมากกว่าอยู่แล้ว
โอ้ปลูกงามนะ
พระโพธิสัตว์ที่วัดโผกงซันเห็นไหมคะสูงเทียมฟ้า
โอ้ไปไต้หวันเหรอ
เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ปอกงซัน
สูง
ปลากระโจน
ปอกงซันปอกงซัน ก็มีองค์กร ใหญ่ๆอยู่หลายอัน มันเฉยที่อ่ะ
มาเรียนตูเลย
เพิ่มพื้นที่แล้ว ก็กว่าตรงนี้ เอาใบไม้
ขยันเขียน
ดอนเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้น้ำเหมือน
เอารถบ่
ว้ายสิห่อนเลย
เอาได้เรียกได้นะ
จะ8:30แล้วนะ
แต่มงคลไม่อดนะผมไม่อดนะ
1 นาที 8:30
เดินมา34 นาที
ใจอย่าเรียกมาก็ได้
เรียกมาเรียกมา เรียกมาเรียกมาเรียกมา
โอ้ยกว่าจะถึงเราก็ถึงก่อน
5 นาทีว่างั้น5 นาที
โอ้ย กว่าจะมาถึงเราเนี่ยเราถึงโน่นก่อนแล้ว
ซ้อนจักรยาน
เรียกมาเรียกมา
โอ้ ชุ่มจิตชุ่มจิต
ตามรอยที่10
ไปกรุงเทพมั้ง
นี่รถขึ้นรถคันนี้ไป
จอดก่อนถอยหลังมาบอกถอยหลังมา
มีที่ขึ้นเลยนะครับ
นี่เลยขึ้นข้างหลัง
มีลิฟต์นะเราเหยียบลิฟต์ขึ้นเลย
โอ้ยกว่าถ้าให้มารับกว่าจะถึงเราถึงก่อน
เจ็บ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 
ไอตัวที่นั่งฟังธรรมเมื่อเช้าตาม
โอ้ยมีชุดอสมด้วย
เท่เลย
เท่เลย ไปใช้ไปส่งข้าวที่ใคร
สำรวจยุงลาย
อ๋อสำรวจยุงลาย สำรวจลูกน้ำ
ลูกน้ำค่ะ
น้ำอยู่เชียงใหม่
น้ำอยู่เชียงใหม่
เอาไปปล่อย เขาเลี้ยงไว้ให้ปลากินนะลูกน้ำ มีขายด้วย
กรีดกรีดกรีด
สมัยก่อนนะจะ
ลองดีเว้ยกรีดกรีดกรีด
ไปนะหลวงพ่อ
นี่นกเสียงแปลก
อ๋อสมภารวัดนั่นนะ
ไม่ค่อยได้ยิน
ขออนุญาตเรียนพ่อครูครับ พ่อครูเดินนะครับ ผมจะเรียนไปด้วยคือตอนนี้กำลังเรื่อง
โอ้โห
เดินขวางถนนนะ
ขอกราบพ่อครูหน่อยห่าง8 เมตร เอาห่างเนาะลืมไป ห่าง8 เมตร บ่ถึงศอกเลยนี่ แข็งแรงมารถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ โอ้ยมาช้า
โอ้ยเว้ย
ไหนบอกว่า5 นาทีถึง
ได้ขึ้นรถจบเจือเว้ย
รถจะได้
โอ้
มาก่อนหมู
ฮะ
นั่นน่ะก่อนหมูนั่น ลูกชายเจ้าอะ